เอาละวันนี้ คุยให้ฟังว่าเราได้ ได้รับรู้รับทราบ เราเห็น ข่าว ข่าวอะไรบ้าง หลายเรื่องแต่เรื่องที่เราเห็นอยู่ประจำก็คือว่า คนหลายคน ก็มีหน้าที่มีอาชีพมีการงานประกอบอาชีพ ก็ ถูกดำเนินคดีบ้างอะไรบ้างเนี่ย ถามว่า มันเป็นความสุขของคฤหัสถ์คืออะไรท่านบอกว่าความสุขของชาวบ้านเนี่ย ก็คือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำแล้วมันไม่มีโทษ เพราะฉะนั้นความสุขประการหนึ่งของความเป็นคฤหัสถ์ท่านบอกว่าสุขเกิดแต่ประกอบการงานที่ไม่มีโทษเห็นไหม สุขเกิดแต่ประกอบการงานที่ปราศจากโทษ การงานปราศจากโทษคืออาชีพหรือไม่ใช่อาชีพแหละอาชีพทุจริตเห็นไหม ธุรกิจสีเทา มันเป็นโทษไหม เป็นโทษเพราะเราเห็นว่าที่ คนถูกดำเนินคดีบ้าง ถูกออกจาก งานบ้างอะไรบ้างพวกนี้เพราะประกอบทุจริต ประกอบทุจริตก็คือการประพฤติตนเนี่ยที่มัน มันเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายบ้าง เสี่ยงต่อการผิดศีลธรรมบ้าง มันคนคนเราเนี่ย จะหาความสุขได้ จากการที่เรามีทรัพย์แล้ว เราทำงานแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าการหาทรัพย์ของเราหามาได้ ต้องไม่ไปประกอบ ในทางที่มันเป็นทุจริต แล้วเราก็ได้ทรัพย์มาเราก็มีความสุข แต่ถ้าตราบใดที่เราทำงาน ประกอบอาชีพหรือจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าสิ่งนั้นมันผิดกฎหมายเห็นไหม มันเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายที่เขาบอกมันสีเทาๆแหละเห็นไหม ถามว่าเราได้ทรัพย์มาได้เงินมา อยู่เรามีความสุขไหมไม่มีความสุข นะเพราะฉะนั้นความสุขประการหนึ่งแหละของคนที่เป็นฆราวาสก็คือว่า ต้องพยายามหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันเป็นโทษ การประกอบธุรกิจที่เกิดโทษตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นความสุขเราจะเกิดได้ก็ด้วยการที่เราประกอบการงานที่ปราศจากโทษ เรารู้อยู่ใช่ไหมว่า อะไรบ้างที่ทำแล้วมันมีโทษ มันเสี่ยงต่อการ ผิดกฎหมายมันเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีมันเสี่ยงต่อการที่เราจะติดร่างแหเข้าไปด้วย เวลาเขามีเรื่องกันขึ้นมาที่เขาบอกน้ำลดตอผุด น้ำลดตอผุดเอ้าก็สาวไปสาวมาเอ้าเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนี่ติดหางเลขเข้าไปด้วยเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่ามองว่าหลายเรื่องหลายอย่างเนี่ย ถ้าเราหลีกออกมาได้ไหม เลี่ยงออกมาได้ไหมเพราะเรามองว่ามันมีโทษเนี่ย ถ้าเขาจับขึ้นมาได้ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาโอ้ยไปเรื่องโตเลยทีนี้เรื่องใหญ่เลยเห็นไหม ทรัพย์สินที่ได้มา มีความสุขไหมไม่มีนะการเป็นอยู่ไม่มีความสุขแล้วเพราะว่าเรา ทำงานที่มัน มีแต่โทษ นะเพราะนั้นญาติโยมจำไว้เลยว่า ความสุขของความเป็นคฤหัสถ์ สุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ปราศจากโทษ โทษทั้งทางศีลธรรมโทษทั้งทางด้านกฎหมาย หลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยง อย่าไปทำ บอกอย่าไปทำเลยมันไม่มันไม่คุ้มกันไม่คุ้มกันอุตส่าห์ลงทุนไปแล้ว แต่ว่ามันผิดกฎหมายไม่เป็นไรหรอกลงไปเถอะ ได้เยอะอยู่แล้วได้มาครั้งเดียวสองครั้งเท่านั้นแหละแต่ถ้าเกิดน้ำลดตอผุดขึ้นมาเนี่ยเขาจับได้ ปิดขึ้นมาก็ล่างแหเราก็ติดเข้าไปด้วยใช่ไหมนะเพราะเราจะมีความสุขได้ ก็คือหลีกเลี่ยง การงานที่มันเสี่ยงต่อผิดกฎหมายเสี่ยงต่อการมีโทษเสี่ยงต่อการเสียชื่อเสียงนะนี่เป็นความสุขความสุขที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราทำได้ นะทำได้ด้วยการรู้จักและเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำแล้วมีโทษอะไรสิ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์เป็นคุณแล้วก็ถูกต้องด้วยอันนี้ก็ฝากไว้ในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร